หมอใหญ่เนาะ
แม่นแหละ อยู่ในห้องหมอที่เฮาไปฝากท้องเพิ่นว่า 10 เดือน 10 เดือนกับอาทิตย์หนึ่งเพราะว่ามื้อนี้
กำหนดคลอดบ่
กำหนด แบบเพิ่นนัดไปเลยๆหั้นนะแต่ว่า
เออ
10 เดือนกับอาทิตย์หนึ่งนี่เพิ่นต้องส่งไปโรงหมอแขวงแล้วเพิ่นสิได้ผ่านี่แหละเพราะว่าเฮาบ่ได้เจ็บหยังเลยเด้
อืม อ้าว
อันท่านหมอเอ้ยว่าฮอดแล้วบ่10 เดือนนี่แล้วเพิ่นก็เลยว่า ยังบ่ฮอดหัก9 เดือนปลายเพิ่นว่า
โอ้
ก็เลยแบบอุ่นใจแน่ก็เลยจังไปหม่องฝากท้องบัดนี้ปกติก็
อือๆๆ อ้าวเนาะสร้างเป็นแท้นี่คนเก้าเดือน10เดือนก็มีเนาะ
ไปหม่องฝากท้อง มี
เออ ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อสาวนวลวันนี้พ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็มาหมู่บ้านน้องมวยคือเก่าเนาะทางมาพัดเพิ่นคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะวันนี้ก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางบ่าวพัดเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขมุกขมุมอยู่ทางพู้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก่อนอื่นก็ทางสาวนวลกับผักนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์ กดติดตามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะ ก็ บ่เว้าได้ใหญ่ห้างเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางบ่าวพัดเพิ่นเลยเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาโตเนาะ มานี่ทางบ่าวพัดเพิ่นได้มุงหลังคงหลังคาเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะได้ดะนะสลบบ่
เป็นวิ
เป็นวิน อ้าวยาลมตราผู้เซียน
มีช่องอันที่อารมณ์นี้
<laughs> เสี่ยวเสี่ยว เสี่ยวเป็นลมบ่สนใจ
เสียบอกว่าตายเลย
<laughs> แต่ทางว่าผัดเพิ่นผู้หาละไมยังเด้เฮ็ดเป็นครัวใหม่บ่ สบายดีเด้อ ทางสาวลำพรสบายดีเด้อ
สบายดี
เออโดย
ธนวัฒน์ จะถ่ายคลิป
อ้าวข่อยได้คลิปมาแล้ว
เอาสบาย เขาก็เฉยเขาก็
เป็นลมแห้งดีบ่ เอ้าใส่อันยาลมติล่ะ
มีซ้ำเนาะ
เฮาบ่ได้มียาลมหั้นนะเป็นแห้งบ่
บ่เขาบ่แห้งเลยมันแบบมัน
เอ อ
วินมันหมุนหมุน
หมุนติ้วๆ
สัญญาณบ่ดี
สัญญาณบ่ดี <laughs> เฮ็ดจั่งใดสิมีสัญญาณซะบัด <laughs> ขึ้นกกไม้บ่
รถกระพัน กระพันหลายๆนี่
เลยฮะ เมียไปไสเด้มื้อนี้คือบ่เห็นว่าพัด
เออเพิ่นไปขายเครื่อง
โอ้ เออๆว่าละไมเครื่องละไมของเพิ่น
เพิ่นไปขายหมากกะทัน
เฮ็ดบ่อนเก็บถ้วยเก็บบ่วงบ่มื้อนี้ อ้าเพิ่นพี่น้องพู้น
แม่น
แล้วเรียบร้อยเพิ่นสูง
ตั้งขึ้นสูงแน่แม่เพิ่นขึ้น
บิดปากหมูปากหมาแน่บัดนี้เนาะ
เฮ็ดต่ำหลายแบ้เพิ่นจ้องเลย เอาขึ้นสูงๆไว้อะ
เงียบมื้อนี้จักไปไสเบิดน่ะเงียบหลาย
จริงเหรอคะพี่ หมอว่าแบบนั้นหรือว่าพี่ว่าเอง
<laughs> หน่อไม้ก็แข็งแดดซ้ำเนาะ
แม่น
<laughs> เฮ็ดหยังล่ะนะ
ตากแดด
บ่เป็นหยัง อาบน้ำใหม่มาบ่เจ้าคือผมเปียก ฮะ เอ้
อาบแต่ผมอาบแต่หัวเลย
อ บ่สระแต่หัว อืม หอมหน่อไม้ส้มแล้วเด้ ตำเมื่อยเนาะนำมาพัด ปิ่นเวียนปิ่นเวียนอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เก็บเครื่องเก็บของ
เป็นคนมักเก็บ
เป็นคนมักเก็บมักไว้
อันนี้ก็เรื่องจูดแล้วเอาไปจูด
กระสอบยังสะน่ะ
อันนี้วะ
แม่น
สองขีดห้า
โอ้ ขี้ถ่าน ก็ไคแน่แหล้วบัดนี้ สูงส่ำนี้แหละ อ้าหมากกะทันพี่น้องพู้น หมากกะทันส้มกะทันบาน มีแต่ต้นกะทัน ตีตะปูใส่อีก ความมั่นคงบ่
<laughs>
<laughs>
เสี่ยวโคกตำแจ่วอยู่นี่
เออ ไปโคกไว้สะ
แม่นตำแจ่วเวลาเราตำแจ่วอยู่นี่ หยังอยู่นี่
สบายเนาะ ทำแบบสูงๆสะอาดสะอ้างแน่
สิบ่แตก
อยู่อยู่บ่เด้ <laughs>
มันสิอยู่อยู่ซะนะ
อยู่อยู่บ่อืม
มันสิใส่ครกตำแจ่วอยู่นี่ ตำสูงแน่
ลองมึงบ่
แต่ละเทื่อตำต่ำโพด
<laughs> บ่
คือสิคืออยู่เนาะ
โอ้
เออคืออยู่
คล้ายๆอันพ่อค้าขายส้มตำ <laughs>
เวลาเราตำหั้นตำนี่มันจั่งบ่ต่ำ
แม่นแม่น มีครกสองอันบ่
แม่น
อืม
สากยังอีกอันหนึ่งจักอยู่ไส มีสากอีกตัวหนึ่งจักอยู่ไสสากตัวงามๆอะบ่เห็น
บ่ แต่เด็กน้อยเอาไปซกกันน่ะบ่
จัก ไอ้พิมพ์สากตัวงามๆน่ะเห็นบ่ลูก
ตื่นตามยังไง
ถามเนี่ยมันบ่เห็น
<laughs> ผู้นั้นว่าสิตำหยังเฮ้ยวะ ตามหาสากคือว่าสิตำหยังกินเนาะเวลาเนาะ
แม่น มันบ่เห็นก็เลยถามหาเพิ่น
<laughs> ตำหมากกะทันกินส้ม
คือว่าแม่น้องมวยเอาไปบ่แม่น้องมวยมีสาก
อืมต้องถามคนใกล้ชิด
ก็จะเข้าไปอยู่ในนี้
อ๋อ บ่เห็นแม่นบ่ อาสะขะเบือ เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ รู้สึก ดีขึ้นบ่
ให้แม่ ทำยาดมแล้ว
เคยเป็นบ่
เป็นดุ
โอ้เป็นลูกเป็นบินเป็นเวียน ใช่ลูกสาวบ่ได้มานำบ่มื้อนี้
พาลำพอไปแล้วบอก
โอ้
เป็นมิตรน้ำหมูมี่อยู่ใช่ไหม
<laughs> คิดหนักบ่ ถามเบิ่งแหน่
ยัง
ถามบ่อนเขาขายเด้ล่ะ
บ่มีเท่านี้ค่ะ
ออนไลน์
ออนไลน์
ถามเบิ่งแต่เทื่อเขาขายแต่อั่น ขาค้ำบ่เขาเอิ้นอิหยัง
สามขา
สามขาจะถามเบิ่ง
อันนี้ตั้งอันนี้
แม่น ถือว่ามีขายข้อยอยากได้แต่อันนี้อันนั้นก็ถามเขาหั้นนะ
ถ้าเป็นแบรนด์ได้มันชุดนั้นน่ะมันแพงเด้อ
<laughs> ตัวนี้เด้ของไผนี่ เออคือบ่เอาแบบนี้ล่ะ
ลืมแล้วว่านี่ค่ะ เออ
เจ้าคือบ่เอาแบบนี้ แบบนี้
มีแล้วมันหมักล่ม อันนี้ซื้ออันแพงมันกับบ่มีเงิน
แม่น เงิน4-5,000 บาทแล้วเนาะมันก็ดี ใช้ธรรมดานี่ล่ะ
มีแล้วแบบนี้อยู่ในรถเลยแต่ว่ามันหมักรุด
โอ้
อันนี้มันหมักรุดเพราะมันถือเด้มบ่อยอันแพงแบบนี้
เออ โดย ธรรมดาเนาะ เดี๋ยวกันจักโมงเมื่อวานนี่มุงหลังคา
4 โมงเว้ย3 โมง4 โมง
เสี่ยวสลองหยังแล้วหลังคาเลย
เมื่อไปประมาณ
<laughs> บ่ได้ฉลองหยังเนาะ แม่น้องหมวยก็บ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อัน
ไปหาของขายที่บ่
ไปหาของขาย
แม่ไหนเพิ่นไปซื้อสิเป็นซีนหมูมาเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดส้มบ่คือว่านี่แหละ
โอ้มาเฮ็ดส้มขาย แต่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปขายบ่อีหล่ะ
บ่ฮู้กัน
โอ
ถามบ่ผัดเนี่ย
้ถือว่าจะมาสวยอยู่
แม่น
อืมอือๆ โอ้เสียมก็ยังคาบ่อนเก่าบ่นี่ ล่ะ
เด้เพิ่นเอาไว้
อืม อาแม่น้องมวยเพิ่นบ่ได้ไปขายเครื่องบ่บ่พัด
เพิ่นมาแล้ว
โอ้เพิ่นมาแล้ว
มาสารพร
ได้ไปตลาด ผูกผักหญ้าคาหุ่นเพิ่น
ไอ้บีม ไปเอาหลอดไปลูกปะ
ไปพี่น้องเอ้ย โอ้
ไปเอาหลอดอยู่เนาะสารพรไปเขาสวนเนาะ
งามหลาย เริ่มพักเริ่มออก
เดือนเลย อันไปมื้อนี้น่ะ9 เดือนปลายเพิ่นไล่ผิด
อ้า
ปากท้องบ่
แม่นซะบ่สบายดีเด้อ
แม่น เลย
ตายๆกล้องข้อย
ไป
สบายดีเด้อ
โดย
มื้อใดวันที่ใดน่ะ
อื ม
วันที่12เพิ่นว่า
วันที่12
แม่น
ใกล้แล้วแหละ
9 เดือนกว่าบ่
แม่น
อ้าวมีบ่คน9 เดือนกว่ากะ
มี 10
10 เดือน
อัน
เดือนก็ยังมี
ก็มีได้อจำนวน
เออ
9 เดือนกับอาทิตย์ หนึ่ง
2-3 มื้อนี่เจ็บคอเจ็บ
อืม
แม่น
คอแล้วจ้ะ
ทำอีกก็ตกใจเพิ่นนั่นเพิ่นนัดตั้งแต่อาทิตย์ก่อนเพิ่นว่า 10 เดือน10 เดือน
ตกใจแบบใด
เอาเพิ่นว่าเพิ่นสิส่งไปโรงหมอแขวงแล้วมื้อนี้นะก็
หมอว่า10 เดือนเลย
เออ
เลยแบบ ไปเอโกก่อน
โดย
ไปเอโกอีกก็เลยเอาใบเอโกไปให้เพิ่นเบิ่งไปถามอันท่านหมอกองศรีแบบเฮาก็คิดย้านเนาะเนี่ย
หมอใหญ่เนาะ
แม่นแหละ อยู่ในโรงหมอที่เฮาไปฝากท้องเพิ่นว่า10 เดือน10 เดือนกับอาทิตย์หนึ่งเพราะว่ามื้อนี้
กำหนดคลอดบ่
กำหนด แบบเพิ่นนัดไปเลยๆหั้นนะแต่ว่า
เออ
10 เดือนกับอาทิตย์หนึ่งนี่เพิ่นต้องส่งไปโรงหมอแขวงแล้วเพิ่นสิได้ผ่านี่แหละเพราะว่าเราบ่ได้เจ็บหยังเลยเดะ
อืม อ้าว
แล้วมื้อนี้ผัด คิดย้านหั้นแหละก็เลยไปโกใหม่
อืม
ไปถามท่านหมอกงศรีบัดนี้ อันท่านหมอเอ้ยว่าฮอดแล้วบ่10 เดือนนี่แล้วเพิ่นก็เลยว่า ยังบ่ฮอดหัก9 เดือนปลายเพิ่นว่า
โอ้
ก็เลยแบบอุ่นใจแน่ก็เลยจั่งไปหม้องฝากท้องบัดนี้ปกติก็
อือๆๆ อ้าวเนาะสร้างเป็นแท้นี่คน9
ไปหม้องฝากท้อง
เดือน10 เดือนก็มีเนาะ
นี่
เออเออๆๆ
แล้วพอดีเพิ่นว่า เพิ่นน่ะเซ็นใบอันสินำส่งแล้ว
อื
เพราะว่าเพิ่นไปเปิดเบิ่งปึ้มนั่น
ม
เพิ่นว่า10 เดือน10 เดือนกับอาทิตย์หนึ่ง แล้วทางนี้ก็ย้านทางนี้ก็เลยว่า อัน แม่เอ้ยว่ากวดให้เบิ่งคืนแหน่ว่า เพราะว่าเราไปเอโกมามื้อนี้ว่าท่านหมอกองศรีว่า9
โดย
เดือนปลายว่า แล้วเพิ่นมากวดเบิ่งคืนเพิ่นน่ะไล่ผิดตั้งแต่มื้อที่บอกเพิ่น
อื มโดย
ว่าอันเอ้าว่า เจ้าจื้ออยู่บ่ประจำเดือนน่ะจื้ออยู่ ว่าอัน เดือน3วันที่18ว่ะ
ตั้งเอาบ่ เจ้าตั้งเอาแล้วบ่ลูกนี่
แม่น ก็บ่
หรือว่ารักอยู่
มักอยู่
โอ้ถือว่าเจ้าบ่จักกำหนด
แต่ว่าก็จื้อเพราะว่าเดือน3วันที่18เป็นแบบ
อืม
มื้อเดียวหั้นน่ะ
โดย
เป็นมื้อเดียวก็เลยบอกเพิ่นว่า เดือน3น่ะเป็นแต่ว่าเป็นมื้อเดียวแล้วก็หยุดเลย
เป็นมือเดียวก็คือว่าล้างหัวลูก
โดย
แม่นบ่
แม่เพิ่นว่าอยู่แล้วแต่ว่าท่านหมอเพิ่นฟังผิดเพิ่นไปจดเดือน้ 2ก็เลยว่าเป็น10
โอ โอ้ๆ
เดือน10 เดือนกับอาทิตย์หนึ่ง
<laughs>
ทางนี้ก็เลยว่าอันแม่ว่า
เออ
กวดเบิ่งคืนให้แหน่ว่า
เอาหัวหน้าหัวเราเลย
ทางท่านหมอกองศรีก็เลยว่า อัน9 เดือนปลายยังบ่ฮอด10 เดือนน่ะ
โอ้เพราะว่าอายุถือพาเพิ่นมันเร่งขึ้นเนาะ
โดย แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยกวดเพิ่นก็เลยถามคืนก็เลยว่าโอ๊ยว่าแม่จดผิดตั้งแต่มื้อนั้นแล้วซั่นว่าอย่างนี้นะ
อืม โอ้
เดี๋ยวเพิ่นถามว่า
เออๆ
อันเดือนสองมาปกติบ่แม่นมาปกติแต่ว่าเดือนสามมามื้อเดียว
โดยโดย
เพิ่นก็เลยว่าเออคันซั้นก็ ยังบ่ฮอดซะ แบบ30 37 อาทิตย์
อื
แต่ว่าแบบ
ม
มันสามารถเกิดได้แล้วเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
โดยโดย
คันฮอด40ก็คือสิได้นำไปอีหลีได้เพิ่นว่าบัดนี้ค่ะ
ได้ผ่าบ่
แม่น
หากลูกเจ้าติงลีอยู่เหรอวะ
โดยติงดีอยู่
โอ้โอ้ๆๆแต่ว่าบ่ได้เจ็บใส่
ก็เลยว่าอุ่นใจ ก็รู้สึกแบบปั้นแรงกว่าเก่าแต่ละเทื่อก็บ่ได้ปั้นแบบนอนกลางคืนก็ปั้น
เออ โดยโดย
บางทีก็นั่งซื่อๆก็ปั้นอยู่ เพิ่นว่าเตรียมตัวโลดว่า สิเกิดแล้วทางอัน คลินิกเพิ่นก็ว่าสิเกิดแล้วเพิ่นว่า
อืมภายในอาทิตย์นี้บ่
ก็เลยว่าอุ่นใจ ก็บ่รู้นะเพิ่นนัดวันที่12อีกเพิ่นว่า
โอ้วันที่12นัดนี่โอ้
แม่น นัดวันที่ 12ก็เลยแบบ
เออๆบางทีสิออกก่อน
แม่น
ก่อนนัดก็มีเนาะ
แม่น ก็อุ่นใจอยู่ทำอิฐเพิ่นสิส่งไปโรงหมอแขวง แล้วก็คือสิได้ผ่าเพราะว่าเพิ่นเว้าว่าย้านแบบว่า เด็กน้อยมันสิกินน้ำข้าวปลาเบิดเพิ่นว่า
อ้าวคือว่าจั่งซั้น
มันสิแห้ง
เนาะคือของข่อยเด้ลูกข่อยก็
แม่น
บ่
ยังลูกกินน้ำข้าวปลา
มีผู้หนึ่งในบ้านนี่ก็
มันสำลักน้ำข้าวปลาเลยเกือบตายเด็กน้อยจ้ะ
อ้าวแม่นดีบ่อีหล่ะ
อ้าวอันผู้สุดท้องข่อยเด้
โอ้
กับนั่นดีที่ว่านั่น
เว้าง่ายๆก็คือเด็กน้อยมันใหญ่จั่งซี้บ่ หรือว่า
มัน
มัน
แนวใด
แบบว่ามันแบบนี้แหละมันบ่รู้สึกเจ็บมันบ่รู้สึกหยังนี่แหละน้ำข้าวปลามัน
กลายกำหนด แม่น
แต่ว่าคันว่าเด็กน้อยมันฮอดกำหนดคลอดมันต้องคลอดอันนี้มัน
เกิน
จนสิมันจนสิอันนี้ก็ยังบ่ทันคลอดหั้นนะแต่น้ำข้าวปลามันแห้งอยู่ในเลยหั้นนะ
อืม โดยโดย
มีอยู่ที่อันอยู่ป่าไผ่ล้อมเอื้อนางหั้นเด้ เพิ่นก็ ผ่าออกฮอดกำหนดคลอดเพิ่นก็แบบบ่เจ็บบ่ปวดเพิ่นก็ได้หม้องเอ็กโกนั่นว่ะ
โดย โดย
ก็เลยว่าอุ่นใจแน่ว่ะหาก็9 เดือนปลายก็ยังว่าไข้
เด้
ผัวเจ้าเดะซะ
นี่ คลอด
ไผลูกเจ้านะ
บัดน้ำข้าวปลาได้นี่ค่ะ
อ้าเด้อลูกเจ้าบ่นี่
แม่นเกือบบ่รอดแม่น
ผู้น้อยฮะ เออเออๆผ่าบ่เจ้าก็อีหล่ะ
เดี๋ยวนี้ใหญ่แล้ว บ่เพิ่นให้เพิ่นให้เกิดเองเพิ่นให้
เอ้า ออกธรรมชาติ
เบ่งเกิดเองแม่น
อืม
จนข่อยจนเลือดขึ้นตาเลยเดะ
อ้าโธ่อิหยังมันเจ็บบ่แนวใด
เบ่งมันบ่อยากออกเนาะมันแห้งน้ำข้าวปลามันแห้ง
แม่นมันแห้งนะ
มันแน่น
เด้ มันแห้งแล้วพอนี้เนี่ยเราเบ่งมันบ่อยากออกแล้วเนาะ
โดยโดย
เบ่งจนจะตายจนเลือดขึ้นตามาสองหน่วยนะเลือดนี่ขึ้นตาเป็นหน่วยตาสีแดงเลยนะ
อื
ลูกก็ออกมาก็เราบ่ได้เห็นหน้าลูกซ้ำเพิ่นพาเข้าห้องตู้อบก่อนย้านเอาบ่ทันนะ
ม โดยโดยอืม
ตัวเขียวเนาะกินน้ำข้าวปลาแม่
อืมกิน น้ำข้าวปลา
โอ้สร้างเป็นเนาะ
แม่นก็เลยย้านแหน่มื้อนี้ก็เลย ริวไปเอ็กโกก่อนจั่งอัน
อืมไปคนเดียวบ่นี่
ไปหม้องพักท้องแม่นไปคนเดียว
ผัวไปไส
ผัวเมือบ้านเมือหาเงิน
เมือบ้านไสน่ะ
บ้านภูหอม
พาไกลบ่
แม่นไกลไกล เข้าไปทางบ้านดงไผวัน เข้าไปในพู้นอีก้
โอ อ้อๆๆๆอ้าวเจ้าคือบ่โทรผัวมาซะใกล้สิมื้อคลอดเดะ
ไกลบ้านหนองขีดเหลืองเข้าไปอีก ทำอิฐเพิ่นก็มาเพิ่นหาก็เมือหว่าง3-4มื้อนี่แหละ
โอ
ที่แรกก็แนวหมอนัดตลอดเดะนัดตลอด
้
ให้เพิ่นมาบัดนี้อยู่หลายก็บ่มีเงินใช้
เลาเฮ็ดงานหยังผัวเจ้า
อันเดี๋ยวนี้ว่าเพิ่นไปตัดไม้
อื
แต่กี้เพิ่นก็เฮ็ดก่อสร้างแล้วเพิ่นออกมาเกี่ยวข้าว
ม
ออกมาเกี่ยวข้าวบัดนี้เพิ่นว่าสิให้มาเฮ็ดอยู่เวียง แล้วบัดนี้ก็เลยว่าโจะก่อนว่าหาเฮ็ดเวียกแถวนี้ก่อน แบบเกิดลูกวิทย์จั่งสิให้เพิ่นไป บัดนี้ทางพ่อแล้วว่าเออมาตัดไม้ขายแบบตัดไม้ติ้วไม้หยังหั้นเดะขายเป็นหลาหั้นเดะ
โอ
แล้วก็เลย้ให้เมือก่อนคันอยู่ก็จักสิเกิดมื้อใด
โอ้
เราบ่รู้
บ่รู้กำหนด
แม่นแบบเลื่อนไปเลยเลยก็เลย
อืม
ให้เพิ่นเมือก่อน ว่าแบบคันเจ็บแล้วจั่งสิโทรหาเพราะว่าก็อุ่นใจอยู่เขาบ่พัดอิหยังก็ลงมาอยู่พี้แล้วแต่กี้มีแต่เรือนหลังเดียวก็คิดย้าน
อยู่ไสเรือนเจ้า
อยู่ลุ่มหั้นแหละแคมป์หนองอยู่ลุ่ม
อืมอือๆๆนอนคนเดียวบ่
นอนกับลูกสาวสองคน
ใหญ่แล้วลูกสาวเจ้า
อ้าวผู้น้อยๆนี่แอดดี้เด้
ผู้น้อยๆผู้หญิง ดำๆน้อยๆ
โอ้โอ้
จำลูกข่อยนี่
คันสิอยู่ก็จักเพิ่นสิเกิดมื้อใด เราผัดใช้เงินแต่ละมื้อหั้นนะซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละมื้อก็เลย
สมมุติว่าผ่าตัดเดะซะ
คันผ่าตัดก็บ่มีหั้นแหละจั่งว่าจั่งย้านแหน่
หนักอยู่บ่ ได้ถามแพทย์ถามหมอบ่สมมุติว่าผ่าตัดนี่
โอ้ยเหยียบตีน อยากได้อันนี้
บ่เคยถามยังบ่ได้ถามเพิ่น
อืม
ก็เลยว่าคิดย้านก็เลยให้
มัน มาบ่ครบ
ผัวเมือก่อนว่าเมือโลดว่าบ่ต้องเป็นห่วงดอกทางนี้แบบ
ตั้งได้
คันเป็นหยังก็สิเอิ้น
โอ้ย
หมู่แถวนี้แล้วก็
อืม
อืม
สิโทรหา
อืม
สมมุติเจ็บค่ำๆกลางคืนนี่
ก็สิโทรหาเพิ่นแถวนี้แหละหาเพิ่นแถวนี้แหละ
โอ้มีโทรศัพท์อยู่
ได้
โดยมี
เจ้า
อืมก็
โทรศัพท์
มีบ่
ยังไคซะเนาะ
แต่กี้ก็คิดย้านเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นก็อยู่เทิงแหน่ก็เลยโทรให้ผัวมา
หยุดคุย
โอ
แบบมาอยู่นำกันหลายผัดค่าใช้จ่ายเราก็หลาย
้ แม่นแม่น
ก็เลยแบบเพิ่นมาอยู่นี่ก็อุ่นใจแบบ
ลองดู
บ่ไกลปานใดหั้นนะให้ลูกมาเอิ้นก็ได้
แม่นๆ ถือว่าลูกผู้ที่สามในท้องเนาะ
งาน
ผู้ที่สอง
ที่สอง
วันนี้มีบ่
แม่นลูกผู้ที่สอง
อืม
เลยอุ่นใจแหน่เพิ่นมาอยู่ในนี้หลายคน
อย่าลืมเลย เราลีเลยโทรนำสบุญ
แต่กี้แม่เฒ่า
อืม
ใส่ซ้ำเด้เราว่าเรามีเราหาบ่เห็น
ก็ว่าโอ๊ย อันถ้าพ่อมาก่อนเด้อว่าจั่งเกิดเด้อแม่เฒ่าเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวคือกัน
บ่
แม่นแม่เฒ่ากำหั้นเดะ
เออ โดยโดย
ก็เลยว่าเออ บัดนี้มาอยู่นำกันโดนก็ยังบ่เกิดอยู่เพราะว่าเพิ่นเลื่อนไปเรื่อย
ซื้อ แสนซาวด้วยนะ
อืม
มีบ่
ๆที่จริงก็เพิ่นไล่ผิดปกติมันก็ เพิ่นก็ว่าแบบสามารถเกิดได้แต่โดนแล้วอะ
ตัวนี้คืออะไร
ก็เสี่ยงอยู่เดะเนาะ
แม่นก็เสี่ยงอยู่ ทำอิฐแฮ่งตกใจแรง
เอออันเก่าของเจ้ามีดมันเพฮะ
เพิ่นเว้าไปทิศก่อนนี่เพิ่นเว้าว่า
เนาะ อย่าลืมหาได้อะอยู่ไสแหละ
คัน ทิศหน้านัดคันยังบ่เกิดสิได้นำส่งโรงหมอแขวงได้เพิ่นว่า
เนาะ
อืม
ก็เลยไปมื้อนี้ไปเอ็กโกก่อนมื้อนี้ แล้วก็เลยไปให้เพิ่นไล่ใหม่
หาก็มานี่แม่นบ่
แม่น
อืมใส่ชุดนี้แหละไปน่ะ
ไม่ใช่อะไรกันฉัน
แม่นที่สุดนี้
โอ้
เงินนี้
อันนี้ไปส่งอันลูกไปโรงเรียน
อ๋อ
โอ
มาได้มาแล้วก็
้
เอาข้าวเอาน้ำให้ลูกกิน
มาแต่เช้าพู้น อืม
มาบาง 12 โมงนี่แหละมาก็
โดยๆ ขอให้คลอดง่ายๆก็แล้วกันเนาะ
อย่าลืมเด้อ
โดย
อย่าลืมเด้อ
แข็งแรงเบิดพ่อ
ขอบใจหลายๆเด้อโดย
แข็งแรงเบิดแม่เบิดลูกก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้
โดย โดย
<laughs> สู้ๆเข้มแข็งไว้เนาะรอมื้อคลอด
ใจ รอมือขอต่อไป
<laughs> โดยๆอะสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องเอ้ยอะสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีทางเอ้ยล่ะโดย
โดยสบายดี
พี่น้องก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะทางบ่าวพัดเพิ่นก็เฮ็ด หิ้งเฮ็ดหอหรือว่าเฮ็ดบ่อน เครื่องอยู่เครื่องกินของเพิ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะเฮ็ดร้านเรือนครัวของเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็เสร็จเรียบร้อยเนาะมุงหลังคาพ่อพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้เนาะหลังจากที่สาวนวลกับตาเมื่อเนาะก็ทางเพิ่นก็ยังบ่แล้วพ่อพี่น้องมามื้อนี้ก็แล้วแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยเนาะโดยและก็บังเอิญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้ เห็นทางแม่ปุ้งเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถามข่าวถามคราวเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ท้องเบิกใหญ่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่า9 เดือนกว่าเข้า10 เดือนเนาะลูกยังบ่เกิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็สำหรับคลิปนี้เนาะทางสนวนก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อนไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี